สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับหัวข้อเรื่อง องค์การการค้าโลก ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักความเป็นมาและความสำคัญกันก่อนค่ะ
องค์การการค้าโลก World Trade Organization เป็นองค์กรที่พัฒนามาจากข้อตกลงทั่วไปว่าด้วยพิกัดอัตราภาษีศุลกากรและการค้า หรือแกต ซึ่งเป็นความตกลงที่เกิดขึ้นช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง อันเป็นช่วงที่ประเทศต่างๆ ประสบปัญหาจากสงครามโลก ต้องการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมโลก จึงมีการจัดตั้งองค์กรสหประชาชาติเพื่อดูแลด้านการเมือง จัดตั้งธนาคารโลกและกองทุนการเงินระหว่างประเทศเพื่อดูแลด้านการเงิน และพยายามจัดตั้งองค์กรการค้าระหว่างประเทศเพื่อจัดระเบียบการค้าของโลก แต่ไม่ประสบผลสำเร็จ จึงมีการจัดทำข้อตกลงแกตขึ้นก่อน
องค์การการค้าโลก ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 มกราคม พ.ศ. 2538 โดยมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ มีสมาชิกรวม 164 ประเทศ มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นเวทีในการเจรจาลดอุปสรรคและข้อกีดกันทางการค้า และจัดทำกฎระเบียบการค้าระหว่างประเทศ เพื่อสนับสนุนให้การค้าโลกเป็นไปโดยเสรียิ่งขึ้น บนพื้นฐานของการแข่งขันที่เท่าเทียมกัน เป็นเวทียุติข้อพิพาททางการค้าระหว่างประเทศสมาชิก เป็นกลไกตรวจสอบและทบทวนนโยบายการค้าระหว่างประเทศสมาชิก
2. นโยบายทางเศรษฐกิจที่สำคัญ การดำเนินงานขององค์การการค้ามีหลักการสำคัญดังนี้ 1. กำหนดให้ใช้มาตรการทางการค้าระหว่างประเทศโดยไม่เลือกปฏิบัติ 2. ห้ามใช้มาตรการจำกัดการนำเข้าและส่งออกทุกชนิด ยกเว้นในกรณีฉุกเฉินและจำเป็น 3. ให้มีการรวมกลุ่มทางการค้าเพื่อลดภาษีระหว่างกันได้หากมีวัตถุประสงค์เพื่อการขยายการค้า ประเทศสมาชิกสามารถตกลงรวมกลุ่มเพื่อขยายการค้าระหว่างกันได้ แต่ที่เงื่อนไขว่าการรวมกลุ่มต้องไม่มีจุดประสงค์เพื่อกีดกันการนำเข้าสินค้าจากประเทศนอกกลุ่ม และเมื่อรวมกลุ่มกันแล้วต้องไม่กระทบต่อผลประโยชน์เดิมของประเทศนอกกลุ่ม 4. กระบวนการยุติข้อพิพาททางการค้า เมื่อเกิดข้อขัดแย้งทางการค้าหรือหารือ เพื่อหาทางยุติข้อพิพาท 5. ให้สิทธิพิเศษแก่ประเทศกำลังพัฒนาในการปฏิบัติตามพันธกรณีผ่อนผันประเทศกำลังพัฒนามีระยะเวลาปฏิบัติตามพันธกรณียาวนานกว่า จำกัดการนำเข้าได้หากมีวัตถุประสงค์เพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจและรักษาเสถียรภาพดุลการชำระเงิน และให้สิทธิพิเศษทางศุลกากรแก่ประเทศกำลังพัฒนา 4.2 สหภาพยุโรป 1. ความเป็นมาและความสำคัญ สหภาพยุโรป หรือ EU เดิมเรียกกันว่าประชาคมเศรษฐกิจยุโรป เป็นการรวมกลุ่มเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นกลุ่มแรกในปี พ.ศ. 2500 โดยประเทศผู้เริ่มก่อตั้งคือ เบลเยียม เนเธอร์แลนด์ ลักเซมเบิร์ก ฝรั่งเศส เยอรมนี และอิตาลี ได้ร่วมลงนามในสนธิสัญญากรุงโรม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อวางรากฐานความร่วมมือระหว่างประเทศในยุโรป โดยเฉพาะความร่วมมือด้านเศรษฐกิจให้ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น รวมทั้งรักษาระดับดุลการค้าและประกันให้มีการขยายตัวทางเศรษฐกิจอย่างสม่ำเสมอ ในปี พ.ศ. 2506 สหราชอาณาจักร ไอร์แลนด์ และเดนมาร์กก็ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกด้วย
2. นโยบายทางเศรษฐกิจที่สำคัญมีดังนี้ 1. นโยบายการค้า มีการยกเลิกภาษีศุลกากร มาตรการจำกัดปริมาณและค่าธรรมเนียมที่เก็บจากการนำเข้าและส่งออก เร่งรัดการปรับพิกัดอัตราศุลกากรระหว่างประเทศสมาชิกให้เป็นอัตราเดียวกันเพื่อเป็นสหภาพศุลกากร และยกระดับการรวมกลุ่มจากสหภาพศุลกากรเป็นตลาดร่วม หรือที่เรียกว่าตลาดยุโรปเดียว
2. นโยบายการเกษตร เป็นนโยบายสำคัญที่ส่งผลต่อสินค้าเกษตรทั่วโลก การดำเนินนโยบายนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อประกันรายได้ให้แก่ประชาชนเกษตรกร
นโยบายการเงิน มีการนำระบบการเงินของยุโรปมาใช้โดยมีสาระสำคัญคือ ให้สร้างหน่วยเงินตรายุโรปขึ้นมาใช้แทนหน่วยบัญชียุโรป จัดตั้งหน่วยกลไกอัตราแลกเปลี่ยน โดยกำหนดให้สมาชิกต้องรักษาอัตราแลกเปลี่ยนให้อยู่ในกรอบที่กำหนด และจัดตั้งกลไกให้สินเชื่อเพื่อช่วยเหลือประเทศสมาชิกที่มีปัญหาค่าเงินลดลง เพื่อรักษาเสถียรภาพของระบบการเงิน ระบบการเงินของยุโรปเป็นรากฐานสำคัญของการใช้นโยบายการเงินร่วมกันตั้งแต่ พ.ศ. 2522 เป็นต้นมา จนกระทั่งมีการลงนามในสนธิสัญญามาสตริกต์เพื่อจัดตั้งสหภาพยุโรปใน พ.ศ. 2534 และมีผลบังคับใช้ในเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2536 และเมื่อวันที่ 1 มกราคม พ.ศ. 2542 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ประเทศสมาชิกได้ตกลงใช้สกุลเงินเดียวกันที่เรียกว่าเงินยูโร และมีธนาคารยุโรปทำหน้าที่รับผิดชอบนโยบายการเงิน